สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ว่าจะมาดู วิธีการสร้าง mobile application นะครับ โดยใช้ Ionic นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ในส่วนของโค้ดนั้นนะครับ ผมก็ เมื่อสักครู่ผมติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้คำสั่ง npm install นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่วิธีการติดตั้งดีกว่าว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก็ เบื้องต้นเขาบอกว่าให้ติดตั้ง Node.js นะครับ ไปดู Node.js นะครับ ก็ติดตั้งเวอร์ชัน 14 เลยก็ได้นะครับ 14.5 หรือ 12.18 นะครับ ซึ่งเมื่อ install แล้วเราก็จะได้ แบบนี้นะครับ Node.js app แบบนี้นะครับ ก็เป็นเหมือน command line หน้าดำๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีบอกว่า Node เราใช้เวอร์ชันอะไรนะครับ ผมใช้เวอร์ชัน14 นะ ก็น่าจะนานแล้วเหมือนกันนะเวอร์ชัน14 นะครับ โอเค ถัดมานะครับ เราก็มาดูที่ Ionic ของเรานะครับ ก็ step แรกเขาบอกว่าให้ติดตั้งแล้วก็ ถ้าเป็น Terminal ของAndroid Platform หรือ iOS Platform นะครับ ก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็น Android Development นะครับ เราก็ต้องเตรียมตัว Android Studio นะครับ ก็ต้อง set up ก่อนนะครับ Android SDK ตัวนี้นะครับ ติดตั้ง Android SDK แล้วก็ โอเค ตัวนี้เพื่อ รองรับ device ที่เป็น mobile ของ Google นะครับ ของ Android นะครับ มี Cordova Setup ด้วยนะครับ โอเค ถ้าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ Android Studio แบบนี้มานะครับ เพื่อที่เอาไว้รัน APK ทดสอบนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปถึงในตรงนั้นนะครับ เรามาเริ่มที่ npm install นะครับ ก็ ผมไปที่ ID แล้วก็โปรเจกต์ของผมนะครับ แล้วก็รันคำสั่ง แล้วผมเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็รันคำสั่ง npm install นะครับ ซึ่งของผมนั้นมัน error นะครับ ซึ่งไม่ได้เขียนนานแล้ว แต่ถ้าติดตั้งใหม่นะครับ มันจะไม่ error นะครับ แล้วผมก็ npm install เพื่อให้ reload package ต่างๆนะครับ จากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง ionic start นะครับ start แล้วก็ตามด้วยชื่อแอปของเรานะครับ แล้วก็เคาะ ผมเลือกเป็นประเภทแท็บนะครับ เมื่อเรา install เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ แบบนี้นะครับ สักครู่นะเลื่อนลงมาข้างล่าง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่า next step นะครับ step ถัดไปนะครับ บอกว่าไปที่ my app นะครับ cd ไปที่ my app 2 ของเราแล้วก็ run โดยใช้คำสั่ง ionic serve นะครับ เพื่อที่จะ run application ขึ้นมาทดสอบนะครับ ผมได้ทำการ ionic serve แล้วนะครับ แล้วก็แอปตัวนี้รันอยู่ที่ localhost แล้วก็ใช้พอร์ต 8001 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะ open นะครับ ทัชเว็บไซต์ โอเค มันไม่ไปนะครับ มันวิ่งไปที่ directory นะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ นี้นะครับ ถ้าเรารัน localhost port 8001 นะครับ แบบนี้นะครับ 8100 ขออภัยนะครับ 8001 ไม่ใช่นะครับ ก็จะได้ ตัว หน้าแรกของแอปพลิเคชันของเรานะครับ จะมีแท็บ 1 แท็บ 2 แท็บ 3 แบบนี้นะ ถ้าเรา F12 แล้วก็ใช้โหมดของ mobile ดูนะครับ ก็จะได้แบบนี้ Support Mobile นะครับ iPad นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ โฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรา Ctrl S ไปนะครับ ใช่ไหมเมื่อสักครู่ผม Ctrl C นะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็ตอบ yes ไปเพื่อที่จะจบการทำงานนะครับ ผม cd มาแล้วนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง code dot นะครับ เพื่อเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เอาละนะครับ เมื่อเราเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นไฟล์ต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นทั้ง package.json นะครับ package.json เนี่ยจะเก็บทุกอย่างที่เรา dependency ต่างๆที่เรามีนะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเราติดตั้งอะไรเข้าไปนะครับ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกเวอร์ชันของ Angular นะครับต่างๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นเวอร์ชันของแอปพลิเคชันเรานะครับ แล้วก็ชื่อตรงนี้แก้ได้นะ Jasmine TS นะครับ Node TS Node description โอเค ทีนี้ไปที่โฟลเดอร์ที่บอกว่า src นะครับ src ก็จะมีไฟล์ main.ts นะครับ index นะครับ ก็คือหน้าแรก ซึ่งหน้าเว็บต่างๆเนี่ยมันจะเอามาโชว์ที่หน้า index ข้างนอกนี้นะครับ app root ตรงนี้นะครับ ถัดมานะ ก็เป็นแท็บต่างๆของเรานะครับ แท็บ1แท็บ2แท็บ3ข้างนอกก็ app module นะครับ Asset ก็มีไอคอนแล้วก็มีธีมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ ซึ่งผมเองก็เพิ่งหัดเขียนเหมือนกันนะครับ Ionic เอาล่ะนะครับ เราไปที่แท็บที่1นะครับ แล้วก็ดูว่าหน้า HTML เรามีอะไรบ้างครับ มี HTML นะ แล้วก็มี TS นะครับ page.ts class constructor เขียนยังไงวะ นะ alert ผมลอง alert ดูนะ alert test ไม่รู้ว่าได้ไหมนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเขียนยังไงในข้างในอ่ะ นี่หรือเปล่า alert นี่หรือเปล่า อ๋อ เขียนใน constructor วงเล็บตรงนี้ นี้เราไปดูที่โค้ดของเรานะครับ แท็บที่1 alert ไหม ไม่ alert โอเค Ionic Serve แล้วไปดูที่ Framework Document ดีกว่านะครับ มันเขียนยังไงต่อนะ ตัวนี้ Build your first app ตั้งอะไรบ้างเนี่ย Node Code Editor Windows นะครับ Native Run Cordova REST ตัวนี้ เดี๋ยวลองติดตั้งตัวนี้ก่อน ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะครับ ดูตาม document ไปนะครับ อ๋อ ตัวนี้ เหมือนต้องสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวทำตามดีกว่า